เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยที่หายใจได้ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกบัตรการีน่านะครับผม จำนวน 20 บาท 1 ใบนะครับผมนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับ คนที่ได้บัตรการีน่าไป EP ที่ 2 นะครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 3 ที่แจกบัตรการีน่านะครับ ผมจะบอกทุกคนอีกนะครับว่าบัตรการีน่าผมนี่มันมีทุกคลิปนะครับผม มีทุกคลิปเลยไม่ว่าจะคลิปอะไร ก็ตามนะครับมันจะมีอยู่นะครับ สำหรับวิธีจะได้นะครับผมกติกาในการได้นะครับผม อันดับแรกเลยกดไลค์ครับผมกดไลค์ ลำดับที่2ครับกดติดตามครับผม ลำดับที่4ครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพราะว่าจะได้รับการแจ้งเตือนจากผมนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปก็จะ คนก็จะมาคอมเมนต์ได้นะครับ ใครคอมเมนต์เป็นคนแรกนะครับจะได้แบบกันหน้า1ใบไปนะครับผม มีจำนวน1รางวัลนะผมใครมาได้ก็คือได้ก่อนนะครับผม ในการใส่ ชื่อตัวเองแล้วก็เมน UID ไปครับผม เมนแค่ UID ก็ได้นะครับผม ถ้าใครที่มาคอมเมนต์เป็นคนแรก ก็ผมก็จะเอาไปใส่ให้นะครับผม รอรับเพจได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปว่าเอ้ยไปหาคัดลอกใส่เองครับผมอันนี้คือ บอก UID ตัวเองมาผมก็จะเติมให้เลยนะครับผม สำหรับใครที่เป็นคอมเมนต์แรกนะครับผม ผมก็จะมาบอกทุกคนเพียงเท่านี้นะครับผม เริ่มอีกอย่างนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับผมนะ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เข้า YouTube เลย ไม่กดผิดกดผิด นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่า เมื่อวานนี้ใครเป็นคนได้นะครับผม นี่เริ่มแต่คลิปนี้ครับผม นี่เลยนะครับผมนะมันจะมีขีดไหม มีขีดเล็กๆไหมมีขีดเล็กๆไหม นั่นครับอันนี้คือวันที่ผมลงคลิปนะครับ นี่นะครับคนแรกที่คอมเมนต์เห็นไหม เนี่ย T I H N H นี่ไง P O O นี่ไง เป็นคนได้เป็นคนแรกนะผมว่า ผมไม่รู้นะว่าทุกคนนี่จะเห็นไหมนะครับผมนะ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมแล้วมันขึ้นอยู่ตรงนี้นะผมนี่ คนแรกเลยอันนี้คนที่2นะผมเนี่ย คนนี้คนที่2นี่คนแรก คนที่3นะครับผม แต่ยังไงผมก็แจก คนเดียวอยู่นะครับก็คือคนแรกนะผมนี่ไงคนนี้ไง เนี่ยคนเนี้ย แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้นะผมนี่เห็นไหม ผมพิมพ์ไปว่าจะรอเม้นแรกนะครับ แล้วผมก็เห็นอัน ตัน เนี่ยเห็นไหมผมก็เห็นคนนี้แหละ ทักมาว่าคนแรกนะครับผมก็เลยเอาไปเติมให้นะครับผม กดผิดกดผิดกดผิด นี่นะผมนะ นี่ แล้วก็จะมีคนหนึ่งว่านี่ไงคนเนี้ย เห็นไหมคนเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมนะ ก็จะบอกเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ ผมก็อยากมี FC เหมือนกันนะ <laughs> อย่าลืมไปคอมเมนต์นะครับผมนะ